สวัสดีค่ะผู้ชายฉันนี่ค่ะวันนี้มาเกมสกูลามิต้าค่ะนี้เรามาทำ เอามาทำ เล่นเครื่องเล่นหนึ่งวันนั่นเองไปเล่นกันเลยอย่าเล่นเครื่องเล่นอันนี้ก่อน มันไม่แรงเกิน ดิน Watermelon เอ๊ะฉันจะเข้าออกดูสิ ฉันจะเข้าออก เข้าได้ ใครบอกให้ฉันมาแบบนี้ อ๋อให้ฉันมาดูคนนี้ ไม่ใช่แบบนั้นให้ เธอ เดี๋ยวนี้เฉยๆอ๋อแบบนี้ ใช่อู้ เดี๋ยวที25โอ้ฉันไม่เคยเห็นเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เครื่องเล่นออสเตรเลีย อืบ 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 ผมมองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่ตัวนี้คนเดียว ผมมองไม่เห็นอะไรเลย บายนะคะ กลับบ้าน ฟ้าเกต ไม่อยู่แล้ว ฉันไม่อยากอยู่แล้ว ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วย หมุนติ้วติ้ว หมุนเยอะมากเลยเนี่ย สวัสดีฉันจะเข้าระวัง ระมัดระวังด้วยค่ะ บายฉันก็จะเข้า ฉันก็ตัวโตขึ้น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  อย่าเลย อี เร็ว สนุก โอ้ สนุก อุ้ยสนุกมากเลยอ่ะเขาทำเครื่องเล่นได้ เขาทำเครื่องเล่นได้สนุก เอ้ยเขาทำเครื่องเล่นไม่สนุกเลย จริงเหรอไม่สนุกจริงเหรอจริงเนี่ย พี่ก็อยากสอนเธอเลย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้จริงจริง ฉันนี่แหละ นี่มันหมุนเอ็น <gasps> โอ้หมุนเอ็นได้ อุสกา มุสกายโอ้ โอ้คน วู้ มันเร็วมากเลยคน โอ้ยเร็วมากเลยอ่ะ จะลองเข้าไป ให้สุด เข้าไปไม่ได้ นี่อย่าโดนตอดบ้าน มันไม่สนใจเราเลยอ่ะ เจ็บมากเลยอ่ะไป กระโดดกระโดด นี่กระโดดสุดเร็ว สนุกมากเลยอ่ะกันนี่เรากระโดด เอ้ยสู้นะ ชอบ มากเลย ตอนที่ตัวเองหล่นลงมา ตอนที่เราหล่นลงมาเราเป็นแบบนี้ เดิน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 ขึ้นสิ เราไม่เหมือนกับตอนนั้นเลย มันเล่นเดินนะ เขาก็มองเราอย่าง เขามอง เราดราม่าเลยเขาบอกว่า ทำไมเขาบิวได้ นี่ฉันบินได้ อู้เขายังไม่กระโดดเลยนี่ กระโดดถึงฟ้าแล้วมั้ง นี่คน สนุกมากเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อ เล่นต่อกว่าที่เราจะปิวขึ้นฟ้าไง อย่าปิวขึ้นฟ้าอีก เฮ้ยเสียงตามก็แก๊บเลยอ่ะ อู้ เสียงดังก๊อบแก๊บไม่รู้ว่าจะขึ้น อู้ สูงกว่านั้นอีก อุ้ยที่หลังจะมาเล่นอันนี้อีกแหละ เร็วมากเลยอ่ะสนุก นี่คนสนุกมาก กีปิวขึ้นฟ้าอย่างสุดเจ๋ง เล่นต่อเล่นต่อ มาแบบนี้มันจะ มองไม่เร็วนะถ้ามองแบบนี้มันจะมองเร็วมาก อี พีจีฟอร์เชอร์ ปล่อยตัวตัวเองเลยเออทำไมไม่ปิวอ่ะ อันนี้ไม่อยากทำแล้วนะ เพราะว่ามันน่าทำนานเกินอ่ะ นี่ ทำไมทำไม่ได้อ่ะ ทำแล้วทำอีกทำไม่ได้อ่ะ ต้องทำได้ต้องทำได้ เสียงดังป๊อปแป๊บ แล้วก็จะทำได้ก็จะนะไปเล่นอันอื่นดีกว่าอันนี้ไม่สนุกเลย อยากปิ้วขึ้นฟ้าอีก อู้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  อย่าปิ้วขึ้นฟ้าอีกอย่าปิ้วอย่าปิ้วขึ้นฟ้าอีกจ้ะ โอ้ อันนี้ยิ่งดันกว่าอีกนี่ ทำให้มันเร็ว เร็ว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 เลย เดี๋ยวแม่พอยัน จนเขาก็เดินออกมาเลย นี่ อู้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 หันหนูโน่เร็วมาก เฮ้ยเร็วมาก มาเล่นของที่เร็วอ่ะ ทำไงดี ทำไงถึงจะ ให้เร็ว อ๋อ เขายังจะติด อยู่อันตรายอยู่ อู้ นี่คือ อู้ นี่คือคนที่เจ๋งมากเลย อันที่เจ๋งมากโอ้โห อุ้ยปิวขึ้นฟ้าเลย ไปเล่นอันไหนอีก อันนี้ ไง อุ๊ยใครบอกให้ออกเนี่ย นี่ไงเข้าไปเข้าไป เข้าไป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  ต่อไป นี่แหละ ไม่เราเล่นเยอะไปแล้วเนี่ยเวียนหัวแล้วเนี่ย ปลิวขึ้นฟ้านี่ แล้วก็ล้มลงมาเจ็บมาก นั่นไงหมุนติ้วติ้วอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ ขึ้นฟ้าเลย อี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  โอ้ย โอ้ทำตรงไหนดี นอ ขึ้นข้างบนดีกว่า เฮ้ย เราจะกินสตรอเบอรี่มรกต ยำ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 เฮ้ยกินไม่ได้กินไม่โดน เข้าไป ไป โอ้ มากินผัดกันผัดอร่อยอร่อย เฮ้ยมีครีมด้วยนี่คือครีม และก็น่ากิน ครีมผสมนี้ แล้วก็ ลงมายา ตัวเปียกเป็นสีฟ้าเลย เคสเราปิวขึ้นฟ้านั่นแล้วนี่ ยังไม่ถึงอีก โอ้ เราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกดไลค์กดดิ่งไม่พลาดคลิปมาจากช่อง Namcha Ai ch นะคะชอบแล้วก็บ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย